ขนมหมีแพนด้าน่ารักอ่ะ ขนมเคี้ยวหนึบลูกหมีมาดูกันน่ารักขนาดไหน ว้าวหมีจิ๋วอ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมีกลิ่นหอม ก็จิ๋วกินไว้นะ กัมมี่หอยทากน่ารักมากๆเลยดูสิน่ารัก น้องหอยทากน่ารักน่ากินนี่กินแล้วนะ วุ้นปลาวาฬมากินกัน เยลลี่กีต้าร์มากินกันกีตาร์สีเขียว กีตาร์สีส้ม ดิด สีแดงและสีเหลือง เซตกัมมี่ดินเนอร์มาดูกันข้างในเป็นยังไงมาดูกันว่าข้างในซองจะมีอะไรบ้างสปาเกตตี้ไข่ดาว มีพวกเนื้อสัตว์ด้วยนะ มีกุ้ง และผัก ตบท้ายด้วยไอศครีม สีเหลืองและสีชมพู มากินกันสปาเกตตี้ไข่ดาว กินเลยนะ อร่อยหอมไข่ดาว เนื้อ กุ้ง ผักใบเขียว ตบท้ายด้วยไอศครีม ขนมไข่ล้มลุกหูยน่ารักอ่ะดูดิมาดูกันว่าจะล้มลุกเป็นยังไง เล่นได้ด้วยนะไข่ล้มลุก น่ารักอ่ะดูสิ มากินกันว่าข้างในขนมจะเป็นยังไง อุ้ย สีสันน่ากินโอ้ มากินกัน สีน่ากินอ่ะ มากินกัน นี่น่ากินอ่ะ ไข่สีเขียว ไข่สีเหลือง ชิคเก้นกัมมี่มาดูกันว่าจะมีรูปทรงอะไรบ้างน่ารักน่ากิน มีปีกไก่น่องไก่และขาไก่น่ารักน่ากินน่ามากินกันเลย ปีกไก่ น่องไก่ ขาไก่